สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยลาวสตาร์นอยกาชาดแล้วก็ฮานอยสามัคคีฮานอยพัฒนาของอาจารย์น็อตตี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์น็อตตี้ค่ะ
และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ ถ้าหากชอบแนวทางนะคะ ก็สามารถแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อได้นะคะ
และเรามาเริ่มกันที่หวยลาวสตาร์นะคะ งวดวันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ค่ะ ให้ฟันรูด ห้า เม็ดเดี่ยว ห้าแปด แปดห้า เจาะ สอง ตัว ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าห้า เจาะ สาม ตัว ห้าเก้าสาม ห้าสองเจ็ด ห้าห้าหนึ่ง ค่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะ และต่อมาก็เป็นฮานอยกาชาดนะคะ งวดวันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ค่ะ ให้ฟันรูด สอง เม็ดเดี่ยว สองหนึ่งหนึ่งสอง เจาะ สอง ตัว สองสาม สองเก้า สองหก สองสอง สองสี่ สองแปด เจาะ สาม ตัว สองหกสี่ สองแปดหนึ่ง และ สองศูนย์ห้า ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นหวยฮานอยสามัคคีนะคะ ให้ฟันรูด เก้า เจาะ สอง ตัว เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ สามหนึ่ง และเจาะ สาม ตัว เก้าห้าหก เก้าหนึ่งห้า ค่ะ ต่อมาก็เป็นฮานอยพัฒนานะคะ ฟันรูด สอง เจาะ สอง ตัว สองเจ็ด สองหนึ่ง สองเก้า สองสอง เจ็ดเก้า หนึ่งสอง เจาะ สาม ตัว สองเจ็ดหนึ่ง และ สองเก้าห้า ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแนวทางจากอาจารย์น็อตตี้ค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวยกับช่องมินนี่พารวยของเรานะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ